สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 6 ธันวาคม ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เหมือนดังทุกวันนะคะ นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คสภาพอากาศบ้านเราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดของข่าว นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เช้านี้เริ่มอุ่นขึ้นเล็กน้อยแล้วนะคะ อากาศใกล้เคียงกับเมื่อวานค่ะ แต่ก็ยังคงหนาวเย็นในช่วงเช้า ส่วนภาคใต้ฝนลดลงฝนน้อยลงนะคะ และสภาพอากาศของจังหวัดทุกคนเป็นยังไงบ้าง เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 6 ธันวาคมกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน ก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคกลาง มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ โดยที่ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด 12-15 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน อุณหภูมิต่ำสุด 10-16 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุด 15-18 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ก็ยังคงหนาวอยู่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 19-21 องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียส สำหรับบริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด กับมีน้ำค้างแข็งบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 3-10 องศาเซลเซียส และบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดด้วยนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพ ก็เนื่องมาจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้ไว้ด้วยค่ะ สำหรับภาคใต้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อยในระยะนี้ค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค ภาคใต้ฝั่งตะวันออกทางตอนบนของภาคก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะคะ และทางตอนล่างของภาคมีฝนฟ้าคะนองค่ะอยู่ที่ร้อยละ 10 บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก อุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็มีกำลังปานกลาง โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวนะคะ เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยนะคะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ คลิปนี้นุ้ยไปก่อนนะ และพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย